หนึ่งในเจ็ดตำนานสุดยอดพระปิดตาเมืองเพชร แล้วก็มาถึง สำนักที่สามแล้วนะครับ หลังจากที่ได้กล่าวไปสองสำนักแล้วนะครับ ได้แก่พระปิดตาหลวงพ่อมีวัดพระทรงนะ แล้วก็พระปิดตาหลวงพ่อหวาด วัด เพชรพลีนะฮะ แล้วก็มาถึงสำนักที่สามแล้วนะครับ พระปิดตาหลวงพ่อชม วัดสิงห์จังหวัดเพชรบุรี พระปิดตามหาอุดหลวงพ่อชม วัดสิงห์ นะครับ เป็นพระรูปหล่อนะฮะ มือปิดตาปิดทวาร มีเนื้อเมฆพัดเนื้อตะกั่ว เนื้อทองผสมนะฮะ และก็เนื้อทองแดงเถื่อน นะ ซึ่งเป็นเนื้อที่ได้รับความนิยมสูงสุดแล้วก็หายากมากนะครับ ท่านนั่งบริกรรมคาถานะฮะ แล้วก็นำพระปิดตาเนี่ยใส่ในบาตรปลุกเสกอย่างพิถีพิถันเลยนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยถือเป็นพระปิดตาปีลึกที่หาตัวจริงๆชมได้ยากมากนะครับ มีมูลค่าและความนิยมสูงนะครับ อีกทั้งยังเป็นพระที่มีประสบการณ์สูงมากๆ ลักษณะของพระปิดตาหลวงพ่อชมนั้นนะฮะ มีอยู่สองแบบด้วยกันนะฮะ คือแบบที่หนึ่งเนี่ย เป็นแบบที่ทำออกจากวัดสิงห์โดยตรงเลยนะฮะ ด้านหลังจะมีสามลอนนะ สังเกตอย่างนี้นะครับ บางองค์ที่พิเศษนะ มีการลงเหล็กจานด้วยนะ แบ่งพิมพ์ออกมานะฮะ ได้ทั้งหมดสามพิมพ์ด้วยกัน คือพิมพ์ใหญ่นะ พิมพ์แต่งและก็พิมพ์เล็กนะครับ ส่วนแบบที่สองนั้นนะฮะ เป็นแบบที่ทำแจกในงานประจำปีของวัดกุดนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลอนที่เรียบตรงนะ ไม่เป็นสามลอนเหมือนวัดสิงห์นะครับ วัตถุมงคล นะครับของหลวงพ่อชมนั้นนะที่ขึ้นชื่อลือชาเป็นที่สุดเลยนะฮะ ก็ได้แก่เชือกคาดเอวนะครับ แล้วก็พระปิดตามหาอุด โดย เท่าที่พบนะฮะ แล้วก็จากการที่ฟัง หลายๆท่านเนี่ยนะฮะ พบเจอนะครับ บอกว่า พระที่อยู่ในหัวเชือกคาดเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นพระปิดตาที่เป็นพิมพ์แต่งเป็นส่วนใหญ่นะฮะที่พบเจอนะครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นบางท่านจึงหวงแหนมากเป็นพิเศษนะฮะ เมื่อ พบเจอพิมพ์แต่งเนี่ยนะครับ นะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือ ใช้ได้หมดนะฮะ พุทธคุณประสบการณ์มากมายเหลือเกินนะครับ แล้วเดี๋ยวจะนำมาเล่าให้คุณผู้ชมนะฮะ ที่สนใจได้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็พึงระวังนะครับ พระปิดตาหลวงพ่อชมนั้นเป็นพระปิดตาสำนักหนึ่งนะครับที่ ถูกยัด เอาพระเครื่องเนี่ยนะฮะมายัดสำนักไว้ มากมายเหลือเกินนะครับ นะซึ่งจริงๆแล้ว ไม่ใช่พระของท่านนะฮะแต่ว่าก็เล่นหากันเป็นพระของท่านไปก็มากมายนะเพราะฉะนั้นการเช่าหาก็พึงระมัดระวังให้มากนะครับแล้วก็ ศึกษาให้ถ่องแท้ก่อนที่จะเช่านะฮะ จุดสังเกตนะครับที่อยาก ให้คุณผู้ชมทุกท่านนะฮะได้จดจำให้แม่นยำนะครับอของไปในพระปิดตาของหลวงพ่อชมเนี่ยนะฮะก็คืออช่อง ว่างนะฮะระหว่างแขนทั้งสองข้างนะมือที่ปิดตากับแขนทั้งสองข้างที่ปิดทวารนะครับ จะเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะหรือเป็นขนมเปียกปูนก็แล้วแต่จะเรียกกันนะฮะจำตรงนี้ให้แม่นนะครับ แล้วท่านจะลดโอกาสนะฮะโดนของเก๊ของฝีมือ ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ นำมาฝากให้คุณผู้ชมที่สนใจเช่นเคยนะครับกับ หนึ่งในเจ็ดตำนานสุดยอดพระปิดตาเมืองเพชร พระปิดตาหลวงพ่อชมวัดสิงห์จังหวัดเพชรบุรี